โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มสกาตัวใหม่เดี๋ยวผมจะมา รีวิวค่าสถานะนะครับเนาะว่ามันใช้งานดีหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าจะให้ผมแบบเล่นให้ดูเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไว้คลิปหน้าๆแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้คือผมดองคลิปไป2คลิปแล้วนะครับเนาะก็ผมจะมาสุ่มสกาให้ดูนะครับเนาะว่าสุ่มสกาบวกกับรีวิวค่าสถานะนะครับเนาะว่ามันใช้งานดีไหมอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะ ไป มีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างนะครับคือ อ่ะมารีวิวกิจกรรมคร่าวๆแล้วกันเนาะก็ร้านค้าหรือเปล่าใช่ปะ ร้านค้า เดี๋ยวนะ ร้านค้าก็จะมีกิจกรรมเจ้าตัวนี้นะครับเนาะก็ถ้ามองว่าตัวเนี้ยผมมองว่าอะไรดีที่สุดผมมองว่าน่าจะเป็นทางด้านของเสื้อก็คือเสื้อนะก็คือลายสักนะครับเนาะ ต่อมาก็เป็นทางด้านของอ่ะผมมองว่าผมก็พอได้นะใส่แบบผ้าปิดปากหรือไม่แน่ก็ใส่เป็นหน้ากากไฟนะครับเนาะก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับเนาะ ต่อมาก็กิจกรรม ปีกขาวนะครับเนาะมีทั้งของชายและของผู้หญิงแต่ผมจะไม่ได้ทำคลิปสุ่มไง นะครับเนาะแต่ว่าคือตังค์มันไม่มีก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าคือตอนนี้คือผมเน้นใช้งานดีกว่าเนาะต่อมาก็เป็นทางด้านของเจ้าตัวอะไรนี่ เป็นท่าทางเปิดตัวปะก็จะเป็นไอวอลแล้วก็ท่าทางเปิดตัวที่เข้ามาใหม่เนาะนะครับเนาะธงอันเก่าหรืออันใหม่ผมไม่รู้เนาะแต่ว่าท่าทางเปิดตัวก็ ผมมองว่า มันก็ ผมมองว่ามันก็สวยแหละนะมั้งนะครับเนาะ ต่อมาก็ ท่าทางผีใช่ไหม ท่าทางผีก็ปืนก็ reload เร็ว magazine แม่นยำก็เปลี่ยนแม็กเร็วแล้วก็ยิงลูกไม่บาดหรือว่ายิงลูกแบบแม่นขึ้นนะครับเนาะก็ โอเคละมั้งนะผมไม่รู้สิคือผมไม่ค่อยเล่นเจ้าปืนตัวเนี้ยก็ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่เนาะ ท่าทางผีน้อยนะครับเนาะก็เข้ามาแต่ว่า ก็อยากได้แหละแต่ว่าไม่เอาดีกว่าตังค์ไม่ได้ตังค์คือผมไม่ได้มีเยอะต่อไปก็กิจกรรมชุด2สีเนาะ อันนี้น่าจะใส่ได้ทั้งชายและหญิงแล้วมั้งนะครับเนาะก็มีสีฟ้ากับสีเขียวนะครับก็ไปหาสุ่มกันได้นะครับเนาะ ร้านค้าโมโคนี่เลยทีเด็ดนะครับเนาะ ร้านค้าโมโคผมจะมาสุ่มสกาเจ้าตัวนี้นะครับเนาะ แต่ว่าเราจะไม่รีบสุ่มเราจะมาดูของที่เข้ามาก่อนเนาะก็กิจกรรม diamond ก็ มีชุดอันนี้ได้แล้วนะมั้งใช่ไหมผม บังเอิญสุ่มได้ไงต่อไปก็ skin ปืน skin ปืนยังเป็นทางด้านของใช้บัตรม่วงแล้วก็เป็นทางด้านของซองยาวเอ้ยซองชาร์จ อีโวก็ นะครับโกรอยัลก็ เป็นชุดอันเดิมแต่ว่า น่าจะ re patch แล้วนะครับเนาะก็18วันนะครับ ต่อมากิจกรรมสายฟรีใช่ไหมรู้สึกเหมือนจะมีทางด้านของนี่ไงกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะก็จะมีแจกบัตร EVO 1ใบแล้วก็นี่อะไรเนี่ยคือโทรศัพท์ผมมันนี่ไงโทรศัพท์ผมมันแบบคือจอมันเล้าข้างในไงก็เลยมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะก็คือคนดูอาจจะเห็นครบแหละแต่ว่าคือของผมมันโทรศัพท์มันเล้าข้างในไง นะครับเนาะ ต่อมาก็รางวัล login ก็ รับกระเป๋านะครับเนาะ รับกระเป๋าฟรีต่อมาก็ล่าหาลูกกวาด ก็ทำภารกิจเอา โทเค็นเนาะ ก็รับให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะ ก็รับให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ต่อมาก็ร้านค้าแลกเปลี่ยนก็จะมีพวกหน้าของ เอ้ยเสื้อผมมีแล้วเนาะเสื้อมีแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของชุดเลยชุดแล้วก็ระเบิดนะครับเนาะระเบิดก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเพลงต่อไปก็เป็นกรอบรูปนะครับแล้วก็รูปนะครับเนาะเสื้อผ้าไปแล้วหัวฟรี แล้วก็ skin ปืนโอเค สายฟรีน่าจะถูกใจอยู่นะเพราะว่ามันก็ damage 1แล้วก็ magazine แล้วก็ ลดแม่นยำก็มันก็ยิงแรงนิดนึงแต่ว่ามันไม่มีลานมันก็จะใช้ไม่ค่อยดีแต่ว่ามัน คือมันเล่นได้นะครับเนาะ รถก็ ผมมองว่ารถก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะ ส่วนชุดผมมีแล้วนะครับชุดก็ประมาณนี้ เคียว ก็ประมาณนี้ถ้าถือก็หน้าตาประมาณนี้เคียวผมมองว่าก็สวยอยู่นะค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ก็ มันก็ฟรีได้แหละมันก็ได้แหละนะครับแล้วมันก็สวยได้แหละเนาะ ครอบครองกันได้นะครับเนาะ ต่อไปก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเนาะต่อไปก็ มือปราบอสูรคืออะไรวะ อ๋อกิจกรรมอันนี้แหละนะครับเนาะต่อไปก็ นี่ซอมบี้คืนชีพก็คือให้เราไปหาเก็บจากไอ้เจ้าต้นไม้อะนะครับแล้วมันจะ drop กุญแจมาให้นะครับแล้วก็ให้เรามามันจะมีแจกร่มแล้วก็แจกสเก็ตบอร์ดแจก airboard แล้วก็แจกตั๋วสุ่มอีโวนะครับเนาะโอเคผมไปหากุญแจมาแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ก็ ขอแลกก่อนแล้วกันนะครับเนาะก็รีวิวคร่าวๆอย่างละเอียดนะ <laughs> คร่าวๆเนี่ย ก็ใช้ไงวะอ๋อกดตรงนี้นะครับเนาะก็จะได้ตัวยูโวมา1ใบนะครับนี่เลยประมาณนี้ ก็กิจกรรมสายฟรีก็มีประมาณนี้นะครับเนาะต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมา สุ่มกันเลยให้ดูแล้วกันเนาะนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมขอรับเพชรเพิ่มแป๊บนึงก็ผมเพิ่งไปจัดมานะครับก็คือผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะก็เลยแบบว่าก็ลองดูสักขั้นเนาะ ลองดูเอามาใช้ดูนะครับเนาะก็รับของไปนึงนะครับ แล้วก็สิทธิเติมเงินก็จะมีทางด้านของกระเป๋าแล้วก็ท่าทางมา ท่าทางก็เฮ้ยผมมองว่ามันดูแปลกๆหน่อยนะแต่ผมว่ามันก็ได้มั้งนะครับเนาะก็แต่มันดูแปลกนิดนึงนะครับเนาะมันดูแบบค่อนข้างที่จะเวอร์หน่อยแต่ว่าแต่มันก็สวยนะผมมองว่ามันก็เท่นะ มันเท่นะอ่ะก็เรามาก่อนแล้วกันนะครับเนาะ โอเค ท่าทางก็ประมาณนี้เลย ต่อไปก็ที่เด็ดของเราเลยนะครับเนาะเราจะมาสุ่ม skin ปืนกันนะครับเนาะ ไปครับผมอ่ะตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ 1,599 นะครับขาด1เพชรก็จะครบ 1,600 เพชรนะ ก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคุณดู กิจกรรมอยู่ไหนวะกิจกรรมร้านค้าโมโคอ่ะนี่ไง ขออนุญาตแคปภาพแป๊บหนึ่งนะแคปภาพแป๊บหนึ่งนะครับคุณดู อ่ะ แคปภาพแป๊บหนึ่งนะก็เราจะเริ่มต้นกันที่9เพชรนะครับเนาะ โดนกี่เพชรวะเนี่ยเดี๋ยวนะไม่รู้สิ ก็เราจะโดนกี่เพชรนะไม่รู้อะประมาณกี่เพชรตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 1,599 นะโอเคครับคุณดูไป9เพชรครับไปเลย ก็ ผมมองว่าน่าจะไม่ออกหรอก นะครับเนาะ อ่ะปิดไปเลยกันลุ้นไงต่อไปก็39ครับ โอ้โห99ครับ โอ้โหอะไรเนี่ยกล่องอะไรเนี่ย ต่อไปก็ น้ำยาด้วยว่ะต่อไปก็199ครับ อ่าฮะ เปิดไหมเปิดเลยก็ได้ครับเนาะ เปิดเลยก็ได้ อ่ะ ต่อไปก็399เฮ้ย ฮะ ฮะ ไม่ต้องหมด <laughs> ฮะเดี๋ยวฮะฮะ ฮะ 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 ก็โอเคก็ ไม่เยอะเนาะก็ นะ ก็หมดไม่เยอะนะครับเนาะก็คิดเลขแป๊บหนึ่งนะก็เท่าไหร่นะ ไม่รู้สิหมดตอนแรกเรามีเพชรอยู่เท่าไหร่วะ1599เดี๋ยวนะ159เรามี 1,159 ใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ฮะแป๊บหนึ่งนะคุณดู แล้วหนึ่งนะคนดูแป๊บนึงนะครับผมกำลังอึ้งอยู่นะครับได้สกาไม่ต้องเหมาตู้นะครับเนาะ โอเค ขอแป๊บหนึ่งนะครับคนดู เรามีทั้งหมด 1,599ใช่ไหม 1,599 อ่ะ ลบด้วย854นะครับเนาะ854ใช่ไหม854นะครับเนาะก็ เอาลบด้วย854นะครับเนาะ อ่าฮะ ก็5เดี๋ยวนะ5 9 9ลบ4ได้5 5 5แล้วก็5 54นะครับเนาะเฮ้ยใช่ป่าวะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตกเลขไว้นั่นเราอะไม่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว54นะครับเนาะ54แล้วก็9ลบ ก็54เอ้ย54แล้วก็8แล้วนะ เอ้ยคิดเลขง่ายกว่าไหมตกเลขแล้วเป็นหนึ่งนะครับคุณดูนะมา ก็โอเคครับผมอะก็ตอนแรกคือผมคิดเลขถูกแล้วแต่ว่าผมเองนะครับแล้วก็คือแบบผมแบบ คิดเลขแบบผิดๆนะครับเนาะก็คือถูกแล้วนะครับเนาะก็ตอนแรกอะไอ้549นะถูกแล้วแต่ว่าผมอะคือผมงงเองไงก็คือผมลบถูกแล้วแต่ว่าผมแบบผมงงเองไงเขาคือคนดูเข้าใจว่าเพราะผมแบบคือผมเป็นคนที่ชอบคิดแบบสลับกันไปมานะครับเนาะก็ คือผมมาคิดถูกแล้วแต่ว่าสมองผมแบบว่ามันแบบมันสลับกันไปมาอะไรประมาณนั้นอะอะไรเนาะก็ผมโดนไปทั้งหมด754เพชรนะครับเนาะก็ถ้าเหมาตู้ ก็น่าจะประมาณ 1,400 กว่ามั้งหรือว่าถ้าแบบชัวร์สุดก็ประมาณ 1,500 กว่าเพชรนะครับก็คือพกมาเลยประมาณ 1,500 เพชรนะถ้าเกิดว่าถ้าใครที่อยากจะเหมาตู้เนาะนะครับเนาะก็ประมาณ 1,400 กว่าเพชรนะครับเนาะประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ประมาณ 1,500 เพชรก็คือผมกะให้เลยว่าแบบคือเพชรเนาะคือกะแบบเกินไปเลยเนาะ ก็ประมาณนั้นครับเนาะ นะครับผมอะต่อมาก็จะได้ของ ผมจะมารีวิวคร่าวๆเนาะเห็นเขาบอกว่า ฮะ รีวิวคร่าวๆนะสกาตัวนี้ใช่ไหม สกาตัวนี้นะครับผมอะเห็นเขาบอกว่ามันจะยิงเร็วพอๆกับสกาฉลามเลยนะครับเนาะอัตราการยิงเท่ากันเลยผมมองว่าถ้าใครที่มีสกาฉลามผมแนะนำว่าเอาตัวนี้ดีกว่านะครับเนาะตัวเนี้ยมันดีกว่าตรงที่ว่ามันใช้งบน้อยนะครับเนาะมันใช้งบน้อยแถมมันเล่นได้เลยไงแบบว่าทุกคนแบบไม่ต้องไปอัพอีกทีหนึ่งเนาะก็คือแบบเล่นได้เลยนะครับเนาะ นะครับก็หน้าตาปืนก็เป็นประมาณนี้ตอนถือเนาะหน้าตาปืนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วน ตอนอันนี้คือท่าทางตอนถือปืนนะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะต่อไปก็เป็นท่าทางของหน้าตาปืน ก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะให้เจ้าตัวปืนวนสักรอบนึงนะครับแบบเฟี้ยวๆนะครับเนาะ ให้แบบว่าให้ทุกคนดูแบบรอบมุมรอบ 360 องศานะครับเนาะ ก็ค่าสถานะปืนนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของอัตราในการยิง 2 แล้วก็เจาะเกราะ 1 นะครับ ส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่-1นะครับเนาะผมมองว่าสกาเนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้ใส่เกราะยังไงก็ มัน damage ประมาณ 20 กว่าใช่ไหมก็ คือถ้าเราไม่ได้ใส่เกราะเนี่ยก็คือมันก็ยิงคนตายเร็วอยู่แล้วนะครับเนาะผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะแต่ว่า skill เจาะเกราะจะทำงาน ก็ต่อเมื่อ ศัตรูใส่เกราะ 1เกราะ 2เกราะ 3แล้วก็เกราะ 4ขึ้นไปนะครับเอ้ยมันมีแค่ถึงเกราะ 4เพราะว่าแล้วเกราะ 4ขึ้นไปคืออะไรอ๋อเกราะขาวเนาะเกราะขาวเนาะนะครับเนาะผมรู้สึกว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าสกาตัวนี้คือมันจะเจาะเกราะแล้วทำให้เกราะแตกแล้วหรือเปล่านะครับเนาะเจาะเกราะก็คือมันจะยิงก็คือแบบมันจะยิงเข้าเนื้อไปเลยนะครับ1 damage เนาะก็ทำให้โคตรแรงนะครับเนาะ ส่วนอัตราในการยิง 2 ก็เป็น status ที่ค่อนข้างที่จะเล่นดีเพราะว่าอัตราในการยิงเนี่ยคือสายลากหัวเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะต้องจับเลยนะเพราะว่ายิงหัวเนี่ยก็คือแบบมันมีลั่นมาให้ก็ทำให้แบบว่าเรายิงหัวติดง่ายขึ้นนะครับเนาะ นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากได้ก็สกายชมพูก็ได้ครับ60 เพชรนะครับเนาะแต่ว่าข้อเสียคือมันจะลดระยะไงก็คือเจ้าตัวเนี้ยมันก็ damage 1อัตราในการยิง2นะครับคือเขามี damage มาให้ก็จริงแต่ว่า damage ที่เขาให้มาก็คือ damage 1มันจะยิงแรงก็จริงครับมันก็คือมัน damage 1มันก็จะยิงแรงนะครับเนาะแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบว่าแรงแบบเวอร์วังอลังการไง นะครับเนาะแถมข้อด้อยของมันก็คือแบบว่าลดระยะนะครับศัตรูที่แบบว่าระยะแบบ100 เมตรขึ้นไปหรือ200 เมตรขึ้นไปนะสกาตัวนี้จะโคตรเบาเลยนะครับเนาะใครที่เคยแบบดูคลิปผมบ่อยๆก็จะเห็นว่าสกาตัวเนี้ยมัน damage ประมาณ17 16 14นะครับเนาะก็จะโคตรเบาเลยนะครับเนาะก็ตัวเนี้ยระยะไม่ได้ลดครับน่าจะยิงตามปกติเลยนะครับเนาะก็ ตัวเนี้ยผมมองว่าลองใช้ดูนะครับเนาะว่าเดี๋ยวผมจะลองเอามา ใช้ดูแล้วกันเนาะคลิปหน้าๆก็นะครับเนาะใครที่อยากดูก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเนาะก็หน้าตาปืนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ก็คลิปสุ่มสกาเอ้ยคลิปสุ่มสกาตัวใหม่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็แล้วก็บวกกับรีวิว skin ปืนคร่าวๆเนาะก็ status บวกข้อดีข้อเสียคร่าวๆนะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่ชอบก็อย่าเอ้ยใครที่ชอบก็อย่า เอ้ยขอโทษนะครับพอดีว่าผมเป็นคนที่พูดติดอ่างเนาะก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปสุ่มสกาตัวนี้นะครับเนาะก็คือตอนแรกผมกะว่าผมจะไม่เอาแล้วไงแต่ว่าด้วยความที่ว่าแบบ มันน่าลองก็คือแบบก็ลองสุ่มให้ทุกคนดูนะครับเนาะแล้วก็รีวิวให้ด้วยแล้วกันเนาะคร่าวๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคนดูไปแล้วนะครับบ๊ายบาย